อเล่นดีอยู่นะเล่นดีอยู่นะเล่นดีอยู่นะอุ้ยไม่ตายโอ้โหมีดูดเลือดร้อยตายหมด ทีมตายหมด แล้วผมล้วงหลังไงเออ อืมมาดิมาดิมาดิเออสวยตายไป มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม เอเอาดิเอาดิ ทุบทุบผมเอา carry ผมคนจริงเอา carry นี่ครับตายไป ไหนเทววะ ล่วง ล้วงเทลเลย ไปไหนจ้า ล่วงไปอยู่ว่าโอ้ยน่าจะยาก ล้วงได้นั่นน่ะจะไปเล่นไป ล่วง เออมาทอสมาทอสมาทอสผมได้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 อุ้ยโคตรแรงลิงโคตรแรงลิงบุรีลิงบุรีโคตรแรงทุบทุบทุบอวดยับอวด ยับรู้นะเอ้ยนาตายา ตายซะ มันตีดาบเหรอใบอะใบนี่แหละใบ หน้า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  หน้าเร็วเร็วเร็วรวมตัว เอาตายนะใบตายใบตายสวย เออนาตายานาตายานาตายาเอออู้โอ้โหโอ้โหแม่ จอกก่อนี่มันดีจริงๆเลยของเขาดีมากนะครับ เอาจริงๆนะ ตาเนี่ยคือแวนอ่ะมันได้ roam แต่มันแย่ง carry ของคนเอ่อคนที่เล่นเทนนะครับเออจะเรื่องทีนี้ แต่ดีนะว่าคนที่ได้ carry คนแรกอ่ะมันแบบ มันยังไงอ่ะมันมันมันเล่น roam ให้ นะครับก็เลยโชคดีไป
งั้นตอนที่โจ้ไม่อยู่เนี่ย
โอ้
แต่งงานกันเลย
อะไรวะเนี่ยต้องเจออะไรกันครับเนี่ย
ใจร้อนกว่าผมอีก
ให้ดีไปส่งไหมคะบ้านพีไปรู้จัก
ตีบูก่อน
ผ่านไปโรงพยาบาลด้วยค่ะ
โอ้โห ตอนนี้รู้สึกได้กลิ่นแห่งความแพ้ แล้วไม่มีกัดไม่มีบัตรกันดาวด้วยนะ
แล้วนะ ว่าเมีย
ตีไปตีไป เอา เออขี้สวยน้อง
ผมไปถึงแม่เลิกเลย
เอ้ยดีนะติดขี้ช็อตเมื่อกี้แม่แม่งแย่งขี้ป่าเฉย ขี้ไปโอ้โหสวยน้องขี้อู้ขี้ขี้ อะไรเนี่ย
ไม่ไปได้ไหมตุ้ม
โอ้
แต่ตุ้มนัดกับทุกคนไปแล้วนะคะพี่ต่อ
แต่ว่าพี่กับแม่ไม่ได้ไปด้วยนะ
อือฮึ
ก็พี่ต่อไม่ไปคุณแม่เขาไม่อยากไปอยู่แล้วล่ะค่ะเขาไปคนเดียวด้วย
ไอ้กลางไหวปะ พี่ครับเคลียร์คลิปก่อนครับพี่ เออ อุ้ยไม่ตายโอ้โหมีดูดเลือดร้อยตายหมด ทีมตายหมด แล้วผมล้วงหลังไงเออตาใช้ได้แล้วน่ะอย่าดีกว่า เราเก็บความหิวไว้ดีกว่าไหลไหวไม่ไหล ไหลไหวไหมไหลไหลไหล ไว้ดิใบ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 เฮ้ยแม่งเปิดอติปาไม่อยู่ละ ไหวใช่ไหมนี่ ไหลตามมันไหลไหล อุ้ยยินาตายามาไปก่อนดีกว่าถอยเพื่อนลาก่อน กลับแป๊บไม่อยู่แล้วแป๊บนึงนะเอ้ยตาชัยลึกอย่างนี้เอ้ยเอาเทลเอาเทลคนจริงเอาเทลเออเจ ใช้ได้อยู่ มาครับผม เจิบหลบได้ นี่เล่นลิงเล่นลิงใช้ได้นะเนี่ยผมเนี่ยเออ บุกไปก่อน ด้วย ไปลาด ลาดคมคมระบบใหม่ก็ดีอย่างนี้แหละอยู่ในภูมิปะเราโอ้อยู่ซะด้วยอุ้ยเกือบละเกือบตายแล้วเมื่อกี้ดีนะกด skill หายตัวมา อืมมาดิมาดิมาดิเออสวยตายไป สวยแทงเออ ไอ้เหี้ยต้องให้บอกก่อนแต่ผมไม่ได้เปิดไมค์นะ หายละ รอดเลยนะ สวยสวยสวยอ่าเล่นดีอยู่ แทงเมื่อกี้ยืนทำอะไรยังงงอยู่เลยอยู่ในพุ่มต้องใส่โดนใครทักหรือแม่เรียกล้างจานอะไรเงี้ยนะเอ้ยดาตายา ตายซะ บาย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 เอ้ยบายบายเมียตีบายไม่มีตีใส่ดิครับรออะไรใส่โอ้โหบายไม่มีตีไหมล่ะบายบายตายบายเออเออไอ้ใครได้มาก่อนวะ เจริญ แม่ ไอ้เฮีย แม่งเจริญก่อนได้แกตายห่าเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวว่ามันแปลกๆแล้วไหมเมดอยู่แต่ล่างอย่างเดียวเลยหรือ เฮ้ยเมดทิ้งเลนนะเมด โอ้โหเมดทิ้งเลน เมดดูเลนก่อน แม่งต้องมีคนบอกเมดไม่ดูเลน ใช่ซึ่งผมก็คนบอกเลย เออเอออุ้ยหูตาชัยห่าอย่างแรง โคตรแรงแป๊บนึงนะสลิปสติงอยู่ไหนอ่า เฮ้ยเอาดิเอาดิ ทุบทุบผมเอา carry ครับผมคนจริงเอา carry นี่ครับตายไปแป๊บนึงนะกลับมาทุบ mage ก่อนทุบ mage ก่อนทุบ mage ก่อนเออทุบ mage ก่อนเอ้ยเอ็กคิว เออเอ็กคาลิเบอร์ไป ดาบมันตีทะลวงดาบ ตอนนี้ผมเล่นดีอยู่นะทำไมเล่นไปนะจะเล่นดีอยู่ แล้วก็แล้วกันแล้วก็เกาะเกิด ปลาไหลเคลียร์กลางไปฮะ เฮ้ยตอนนี้มันเล่นดีอยู่นะเอ้ยผมปิงปิงน้องกัน น่ะเน็ตเน็ตเน็ต แปะแปะ ปิงโว้ย อย่านะ อุ้ยไม่อยู่แล้วเยี่ยม เมื่อกี้ใครเปิดแมปวะหรือว่าอุตาฝากน่าจะเป็นวอร์ดแล้วมั้ง ลบได้น้อง เดี๋ยวเคลียร์คลิปบนก่อน อะไรอะเราอะอู้อู้อู้ดีเย็นเย็นเย็น รอดักนะ <laughs> รอดักนะมาดิมาดิเทวอะ เข้าดีเทลอาจารย์ ไม่มีใครเลย ทุบ อยู่แล้วจ้าเทลเข้ามาดิเทล แม่ เฮ้ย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  ไหนเทลวะ ล่วง ล่วงเทลเลย ไปไหนจ้า ล่วงไปอุ้ยไม่ตายสักตัวสวยอย่างนี้แหละ มันดวงดีไงมันไม่เคยไม่ขี้ไงเวลาขี้ใส่คนน่ะเออไม่ขี้ไง เนี่ย เวลาใส่คนต้องขี้เอาขี้เอานะ <laughs> ไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนไอ้ไม่ขี้เลยอ่ะเอออัตราเท่าไหร่ อัตราขี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ ต้นเกมรู้สึกว่าขี้เยอะอยู่นะปกติมันไม่ค่อยขี้เลย ปึ๊บปึ๊บมาอ้าวเย็นมอทอสจะเย็นมอทอสมอทอสมอทอส มอทอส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 โอ้ยทุบไม่เข้าเลย สาวทอลูกอ้าสวย คำนวณไว้หมดแล้วแม่ต้องมาเติม เราดูแมปบ่อยๆนะ <laughs> สิบศูนย์นะจ๊ะ ไปครับผมวับครับ บิวบิวเมดสวยเก็บพันิดเวลาดาร์กแล้วกัน นี่นี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอตัวแล้วบายบายบาย เกียร์สถานะใบอยู่ เออเออตาชัยแทงจริงไหมดิแทงเกแทงเกแทงเกโอ้ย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 เกือบใบมันมาแล้วเออ แต่ เกอร์ไหมอ๋อไม่มีไม่เอา เอ็กคิวมา มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม สิบเอ็ดคิวจ้า อู้สามพัน โอ้ my god โอ้โห เออเฮ้ยไม่มีดาบแดงนะสามพัน
ผมว่าคุณดูท่าจะเมาแล้วนะครับ
โอ้โหเอาไม่คิด
คนอย่างผมเนี่ยไม่เมาง่ายๆคุณโจ้
ดูไปเอาบูมันก่อน ใครอยู่มั้งโอ้ยน่าจะยาก ไม่ล้วงได้นั่นน่ะจะไปเล่นไป
พ่อตายังใจดี แต่
ล่วง เอ้ยรอบหยุดตีป้อมนี้เอ้ยแล้วแทงทำไรอ่ะ แทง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  แทงออกแล้วเหรอ เฮ้ยสี่ลุมหนึ่งซะงั้น คนจริงเขาตีป้อมคนจริงเขาตีป้อมคนจริงเขาตีป้อมคนจริงเขาตีคนเออ คุณจะป้อมหรือคน เล่นแครี่จบไปนานแล้วสิเวลาฮะ ที่ผมเพิ่งชมเมื่อกี้นะนี่ อ้าวไฟชนะเฉยอะไรวะเนี่ย ไบเหลือตัวเดียวอย่าไปกลัวเอ้ยจอยครับผมเคลียร์คลิปกลาง โหเกินไปหรือเปล่าไล่สุดด้วยไงไอ้ไหลอ่ะไอ้ไหลโดนไล่ไม่อะไร เคลียร์กัดตีตีป้อมตีป้อม ไม่มีใครกันก็หวานเอามาดีเทล แตกนะ เอ้ย เอ้ยตีป้อมยังไงอะเนาะโอ้ยคีไปเข้าเจริญ เรียบร้อย ตายนะน่ะทีนี้โดนปิด ถอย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 อย่าบวกเพื่อนเพื่อนเอ้ยมีวีล่ามาผิดดีไม่ไม่เอาดีกว่า อ้าวตายยังวะ เอ้ยอย่าไล่ผม อย่าไล่ผม นาตยาไม่ตายเลยนะห้าเลยเชื่อจัดๆเลย ขอให้โดนคลิปตีตาย มันตีดาบวะใบอะใบนี่แหละใบ หน้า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  หน้าเร็วเร็วเร็วลงตัว เอาตายแล้วนะใบตายใบตายสวย ขับบอกอ่ะเอ้ยเข้าไปที่เข้าไปที่แทงให้หน่อยเร็วเร็วเร็วแทงแทงแทง ตีแม่งเลยแล้วกันไม่สนเหี้ยอะไรนะตีไป ก็กูตายกูตายกูตาย ตายตายตายกูตาย ไม่โอ้ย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  คือขอขออนุญาตลาดอมคมเออสวย เอ้ยเฮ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 ้ยทีมตายหมดแล้วน่ะไล่ไหวกันไปครับพี่ผมกำลังไป skill ซื้อ skill มันดิ มึงจะตายแล้วนะมึงเหลือแค่นั้นเรียบร้อยตายหมดไอ้เหี้ย เออมาทอสมาทอสมาทอสผมได้ผมได้กูได้กูได้กูได้อุ้ยโคตรแรงอะลิงโคตรแรงลิงบุรีลิงบุรีโคตรแรงทุบทุบทุบหวดยับหวด ยับหรือเว้ยตาชัยตาชัยตาชัยอยู่ไหนตาชัยใจไม่อยู่แล้ว แม่ไม่เห็นใน map เห็นใน map แต่ไม่เห็นในนี้ อยู่ในพุ่มนี้เปล่าเราอะ ไม่อยู่ ขี่ไป ไม่มีรถฟ้าเฮ้ยเพื่อนเราโดนอีกแล้วแหวกเดียบเนาะ เอ็นซอยฮะ ไม่ถ่วงเวลาไปดิจะตีป้อมแล้วนี่ ใครเกิดมั่งไม่สนเลยเหี้ยตีป้อมคนจริงตีป้อม คนจริงตีป้อมครับคนจริงตีคนครับคนจริงตีคนคนจริงตีคนคนจริงตีคนปนิดตายสวย ตายเหมือนกัน แทงแทงแทงมากันป้อมก่อน เอ้ยมีคนงอแงอีกแล้ว คนงอแงแล้วเอ้ยเอาได้นะผมเอาได้ผมเอาได้เฮ้ยแต่บนเขาก็แตกล่างแตกหมดสวยน้อง บึ้ม ระเบิด เออเออนาตยานาตยานาตยาเออโอ้โหโอ้โหแม่ จอกก่อนี่มันดีจริงๆเลยของเขาดีมากนะครับ เออของเขาดีจริงเลย แม่ของเขาดีจริงเลยเออสวยหมด จังหวะที่ไบค์ไบค์เขามาบังเรามาแล้วมาแล้วเออตายซะเรียบร้อยแทงเลยแทงเลยแทงเลยกลัวอะไรอะแทงดิแทงดิ ไอ้เหี้ยกูจะรั่ว ไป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 ตีป้อมตีป้อมตีป้อมเออเออเออเฮ้ยจบได้ยังไงเนี่ย ชนะเออ ตึงครับผม แบกหลังหักก็คือหักจริงๆเลยไม่ใช่ละ อันนี้ก็ถือว่าดีทุกคนนะครับเล่นดีทุกคนค่อนข้างดีย้ำค่อนข้างดี ดูที่ใคร เอ็ม วี พี อยากรู้จังเลยเนาะ อยากรู้ใคร เอ็ม วี พี ว่ะ อ่า
แล้วหมอดีอ่ะต้องปิดหูปิดตาห้ามมองหนูที่ไหนเลยนะ
อื้อดาวขึ้นเต็มดาวเรียบร้อยเลยหนึ่งใกล้ขึ้นความล้า Legendary ครั้งที่หนึ่งร้อยสิบหกครับผม ทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> เอ้ย บี บี ครับผม damage จัดไปสองแสน damage วิใบเม็ดเขียวว่าอยู่ไหมตึงจัง ใบเม็ดเขียว skill ก๊อตก็เม็ดเขียวเหมือนกัน เฮ้ยใบเม็ดเขียว โอเคก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็จะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็ กดกระดิ่งเจอกันคลิปหน้าปาละ